พี่เอามาขอสู้
มา เอาเบ็ดมาสักอ่าอันหนึ่ง FC ครับผมก็เป็นบรรยากาศอ่าริมสระยามเย็นนะทุกท่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบตกน้ำ
เอาอันนี้ไหม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
กบ
โอ้น้ำกระเพื่อมเลย FC เดี๋ยวผมจะหา
เดี๋ยว
ปลาไหลนะ FC นะ ด้วยอ่าเหยื่อไส้เดือนนะครับ
มันคือเป็นก้อนแบบนี้
ก้อยหยิบเบ็ดตรงที่เกี่ยวไม้ตรงนั้นไหมพี่หน่อยเดินตรงๆมาเลยนู่นนู่นไม่ใช่ไม่ใช่นะมันเกี่ยวกับฝานั้นอยู่นะ
มาเออน่านาฟังนะ
หยิบมาเลย
เอาใส่ทั้งตัวเลยเหรอ
ทีละนิดทีละนิดพอปลามันจะหอม
พี่กับกันจะตกด้วยอันเนี้ยนะ
ทีละนิดทีละนิด ใช่ FC เราก็จะทำการเดินหารูก่อน ไม่รู้ว่ามีรู โอ้โห นี่ไง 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 มีรูตรงนี้
เจ้าเห็นด้วย เจ้าเห็นได้ไง
นี่ไง รูหรือเปล่า
อือฮึตรงนี้นี่
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นรูอยู่
พี่ว่าเอากระบะปูนลงดีไหม
ได้อยู่นะ
น้องไอเดีย
ปากพูดก็อยู่เนี่ย
เอากระบะปูนแล้วก็แหย่ไปตรงนี้ดีไหม
ได้อยู่
เอาไส้เดือนมาเก็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันลงน้ำ FC ครับตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ในน้ำแล้วนะ เรากำลังเตรียมไปหารูปลาไหลนะทุกท่าน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เก็บตันนู้นดูข้างหลังสิ
อืมมันเสียวๆจังวะ FC เดี๋ยวเราก็พายหารูรูปลาไหลก่อนนะ
อื้อหือเรือสัตว์ทันสมัย
นี่แหละของแท้
ของแท้ให้พี่ไอเดียขึ้นดีกว่าไหม
หาหารูปลาไหลก่อน เออเรือตำตอโอ้เรือตำตอโอ้เรือหมุนเฮ้ยมันเหมือนจะยากนะเนี่ย จะได้กินปลาไหลหรือเปล่าเนาะ FC โอ้ยเรือหมุนแล้ว
จะรอดหรือจะร่วงเนี่ย
ตรงนี้เหมือนจะมีรูนะ FC
นี่เหรอ อาจจะมีก็ได้นะ
รูอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งดูก่อน
รูปอะไรอะแหละ ถ้าไม่ใช่รูปอะไรก็รูงูรูงูงูน้ำ
โอ้ย ไม่มีไม้แหย่เนาะ
น่ะยังไงพี่มารูน่ะ
ไหน
น่ะ
นี่เหรอ
ใช่
ทำไมเรือมันไม่อยู่นิ่งเลย
เอามาเดี๋ยวจับไว้ให้
เออ มันปิดรูซะแล้ว มันเลยรูแล้ว เดี๋ยวแหย่ดูก่อน
ได้ไหม
กัปตันทำไมหนักจัง
หนักเนาะ
อืม
มาตกปลาดีกว่าถ้าแบบนี้
เนาะพี่กับตันผมว่าตก้ปลาอยู่
เฮ ยอะไรเนี่ย โอ้เหมือนเรือจะจมนะพี่เดี๋ยวเราจะใช้เบ็ดนี้ตกปลาดีกว่ามันปลาไหลไม่ได้กินแล้ววันนี้โอ้ย
เนาะ พี่กับตันผมว่าล่วงนะแบบเนี้ยล่วงนะ
เอ้ยเรือไปแล้ว
ผมช่วยไม่ได้แล้วพี่กัปตัน
วางนู่นจะเสเรือ นู่นพี่กัปตันอยู่ฝั่งนู้นอะมันเยอะหนุนรูมันอะ
เหรอ
นู่นไง
เดี๋ยวตกปลากลางเราตกปลาท่ามกลางอ่า
นู่น
กระบะปูนก็ได้นะที
นี่จะบะปูน
กินแล้วพี่กัปตันนี่แหละกินแล้วกินแล้วปลาเล็ก
เดี๋ยวใหม่ดีกว่า เรือนี้ก็หมุนไม่หยุดเลย
เรือทันสมัย
นี่แหละพี่กัปตันเรือของแท้อะ
มันหมุนไม่หยุดเลยนี่
ระวังนะข้างๆมันนะพี่กัปตัน
มันปิ่มปิมน้ำเหลือเกินเนาะ
ครับ
อืม
เฮ้ย เหมือนปลาจะกินว่ะ
ผมก็กิน เฮ้ยพี่ก็ พี่กัปตัน
เฮ้ยเหงื่อหลุด
หลุดละ
หลุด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 
นี่เนี่ยของผมก็กินอยู่นะ
ถ้ามันมีจอมอะยิ่งดี
ใช่ รูปลาไหลเยอะมาก มันไม่มีไม้ ต้องมีไม้แหย่เข้าไป เฮ้ยมันไปเรื่อยแล้วนี่
ขึ้นมาเลยพี่กัปตัน
ฮะ
ขึ้นมาเลย เดี๋ยวผม
เดี๋ยวเอาปลาสักตัวก่อน
เดี๋ยวผมตกปลาให้ดู
เฮ้ย ไปอีกแล้วนี่ เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามา เข้ามา
ให้ช่วยไหมนี่
ไม่เป็นไรโอ้มันหมุนอีกแล้วโอ้โหไส้เดือนยังอยู่เฮ้ยตกปลาตรงกลางดีกว่า
กลางสระเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่จะพาไปหาน้องไอเดียดูนะ
โอเคครับ
มันกินหมดแล้วเหรอ
กินมาละ เดี๋ยวเอาเบ็ดตรงนู้นตกเอา
เดี๋ยวเราพาไปตรงนู้นดีกว่า ไปขึ้นตรงนู้นดีกว่า
ปะ
ถ้าจะรอชื่อกัปตันนะคือไม่น่ารอด
เรือมันจะเอียง เอียงนะพี่กัปตัน
เดี๋ยวเอียงอะ
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วย
โอ้โหปลาไม่กินเหยื่อเราเลย
กินครับ เดี๋ยวผมตกให้ดูตรงนั้นละ
อะ ก้อยถือนี่ไว้
ขึ้นมาให้ได้นะ
ขึ้นไปตกข้างบนดีกว่า โอ้เสียวๆจังโอ้ ย
ตกแน่
อุ้ย
ตกแน่วันนี้
อะน้องไอเดียหลบ
โอเคครับ
น่าจะขึ้นได้แล้วล่ะ
ขึ้นได้แต่เสียวอยู่นะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอเค
โอ้
อะ
ยเกือบตาย
ผมขี่เอง
เอาเบ็ดไหมพี่ก่อนอะเดี๋ยวน้องไอเดียจะลงไป น้องไอเดียลอยน้ำเป็นใช่ไหม
เป็นครับ
โอเค
ไอเดียไม่ค่อยจะสุกให้
ไม่เป็นไร
อ๋ออ๋ออ๋อระแวงไปหน่อยเนาะ
FC เดี๋ยวตกปลาตรงนี้ก็ได้นะ
ขอเยอะนะครับ
อะ
ฮะ
เหยื่อเอาไป
มีเบ็ดแล้วใช่ไหม
มีนะครับ
อืมมาช่วยไหมเนี่ย
ก็ไปเอาอันขั้นเบ็ดมาไปนะ
โอ้ยกระเทยเอาไม้สีไผ่กะ
โอ้ยผมขอสักสองสามตัวนะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะตกลงมา
เดี๋ยวเราดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ FC
พี่กัปตันกุญแจรถพี่กัปตันล่ะ
ตรงนู้น
หายแล้ว
ตรงนู้น
อ๊ะ
โอ้โห ได้ปลาแล้ว หลุด โอ้โห
นึกว่ามันหายนะ ถ้าหายพี่กัปตันไม่ได้ขี่แน่รถอะ
มาไหม นั่นไงพี่กัปตันรูมันอะ
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
ไอ้ดอทเดี๋ยวมันระหว่างไหนวงนี้น่ะอื้อพี่กัปตันพี่กัปตันไม่เอาไว้กับตัวพี่กัปตันเหรอ ไม่กลัวมันหายเหรอ
เอามาพี่หน่อย
รอดูดูเลย
เอ้ยจ้ะ
ได้ไหม
กินเหยื่อหมดแล้ว
ถ้ามันหายพี่พี่ไอด่านะ
อีกแล้วเหรอ
ได้
เสียงโล่งเลยฮะ
ได้แน่นอน
น้องไอเดียกำลังลงไปตกปลานะพี่เพราะว่าผมลงไปแล้วเมื่อกี้เรือมันหมุนนะทุกท่าน ก็เลยไม่ได้ตัวเลย ตอนแรกกะว่าจะนั่งกระบะปูนไปนะแล้วก็เสียบปลาไหลเนาะที่มันมีรูอยู่ข้างๆสระแบบเนี้ย แต่ว่ามันคล้ายๆว่ามันบังคับยากนะพี่เรือบังคับยากเกินผมก็เลยขึ้นมาดีกว่า มันเหมือนจะจมยังไงไม่รู้นะให้น้องไอเดียลองต่อ จะได้ปลาไปปิ้งกันหรือเปล่านะเย็นนี้
ต้มน้ำไม่รอเลย
ฮะต้มน้ำไม่รอเลยน้องไอเดียบอกโอ้สุดยอด
พี่กัปตัน
ฮะ
หนูเคยทอดข้าวกินอยู่นะ
ทอดข้าวเลยเหรอ
อืมแล้วก็ทำข้าวจี่กินเอง
อืมน้องก้อยบอกว่าเคยทอดข้าวกินนะแล้วก็ทำข้าวจี่กินเองเนาะน้องก้อยก็อยู่ อายุแค่ปสองนะพี่น้องปสองก็เป็นเด็กที่มีความหาฉลาดเนาะลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้นจะได้ตัวป่ะ
แถมกินช็อกโกแลตยังเยอะอีก
เหรอ
อือฮึวันละห้าสิบ ยังไม่พอ
อืมจะได้หรือเปล่าน้องไอเดีย
ทำไมเรือมันไม่
พี่กัปตันมันมืดแล้วนะอืม
ใช่
ด้านนู้นสวย ด้านนี้ไม่สวย
เรือก็อยู่นิ่งๆเลยสิ
เรือมันไม่นิ่งนะตอนนี้ เรือมันจะไปเรื่อยๆนะ
พี่กัปตันพี่กัปตันก็มาตกอยู่ตรงนี้หน่อยมันบ้อนอยู่ตรงนี้เนี่ย
เหยื่อพี่หมดแล้ว
โอ้โหแล้วไปตกต่อเหรอ
ไม่ได้ตกแล้วหมดแล้วเหยื่อ
พี่กัปตันดูพระจันทร์สิ
พระจันทร์สวยเนาะ สว่างมากเลยวันนี้
สว่างแต่มันอาจ
นะครับก็ถือว่าโอเคนะทีตอนแรกผมก็ลังเลอยู่เอ๊ะกระบะปูนนี้จะใช้แทนเรือได้หรือเปล่านะ ลงไปมันก็เหมือนจะเอ็นซ้ายเอ็นขวาเนาะแต่มันก็รับน้ำหนักได้นะเหยื่อหมดแล้ว
ไปตกที่นา
อืมหนูน้อยเดียกำลังว่ายเข้ามาแล้วกำลังพายเข้ามาแล้ว
ไอเดีย
นะ
จะรอดหรือจะร่วง
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะอ๋อก็มาลองนะ FC เป็นการทดลองนะครับ
เอากระบะปู
ทดลองว่าจะ
ก็แล้วมา
ไปแย่รูปลาไหล แต่ว่าวิธีนี้น่าจะไม่ได้ผล เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นนะฮะ
เออ
นะโอเคครับผม สวัสดีครับ